สวัสดีค่ะ Data วาลินค่ะ วันนี้ Data วาลินจะพาทุกคนมารู้จักกับเกมที่น่าสนใจนะคะ เป็นเกมที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อกันมาก่อนค่ะ ซึ่งเกมนั้นก็คือเกม PAC-MAN PAC-MAN เกมในตำนาน หรือเกมที่มีตัวละครเอกเป็นเจ้าลูกกลมๆสีเหลืองค่ะ ซึ่งเจ้าลูกกลมๆสีเหลืองจะคอยอ้าปากงับงับตลอดเวลา โดยผู้เล่นจะต้องบังคับเจ้าลูกกลมๆสีเหลืองไปกินจุดตามฉากค่ะ ซึ่งระหว่างกินจุดตามฉากก็จะมีศัตรูคอยป้วนเปี้ยนตัวเราด้วยนะคะ PAC-MAN มาจากแพลตฟอร์มของตู้เกมอาร์เคดแบบหยอดเหรียญมาก่อน ที่ได้รับการพัฒนาโดยโทรุ อิวาทานิจากบริษัทนัมโค และมีลิขสิทธิ์การเผยแพร่ในสหรัฐอเมริกาโดยมิดเวย์ออกวางจำหน่ายครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ค.ศ. 1980 และได้รับความนิยมอย่างมากในสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่เมื่อครั้งออกวางจำหน่ายครั้งแรกจนถึงปัจจุบัน PAC-MAN ถือเป็นวิดีโอเกมที่จัดได้ว่าคลาสสิก ถือเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมสมัยนิยมในทศวรรษ 1980 ตั้งแต่ออกขาย ก็ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางสังคม ที่มียอดขายสินค้ารวมถึงเป็นต้นแบบให้กับหลาย ๆ สิ่ง อย่างรายการแอนิเมชันทางโทรทัศน์และดนตรี เพราะวิดีโอเกมอาร์เคดในอเมริกาเหนือส่วนใหญ่ช่วงนั้นจะเป็นเกมยิงอวกาศ อย่างเช่น Space Invader Defender Asteroid เมื่อ PAC-MAN ออกวางขาย จึงถือว่าประสบความสำเร็จในการคิดรูปแบบเกมแนวใหม่ ที่ดึงดูดทั้งเพศชายและเพศหญิง PAC-MAN มักจะได้รับเครดิตว่าเป็นสัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์วิดีโอเกม และถือเป็นเกมอาร์เคดที่มีชื่อเสียงที่สุดตลอดกาล ตัวละครในเกมยังปรากฏในเกมอื่นอย่างถูกลิขสิทธิ์อีกมากกว่า 30 เกม จากข้อมูลของ David Brown Index ถือเป็นแบรนด์ที่มีคนรู้จักมากที่สุดในบรรดาตัวละครเกมของชาวอเมริกัน มีคนรู้จักมากถึง 94% ยังไงกันบ้างคะ กับประวัติของเจ้าลูกกลมๆสีเหลืองตัวนี้ ฟังแล้ว Data วาลินก็อยากจะหยิบเจ้าตัวนี้กลับมาเล่นอีกครั้งเลยค่ะ ในครั้งหน้า Data วาลินจะนำเกมอะไรมาอีกก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ